เรื่องของคนขับรถเมล์หญิงค่ะสำหรับสาย 140 นะคะ ตอนนี้ก็มีการเปิดไทม์ไลน์ออกมาแล้วค่ะว่าระหว่างที่ติดเชื้อเนี่ยแล้วก็เสียชีวิตนะคะ คือเธอไปไหนมาบ้างค่ะ ไปดูข้อความก่อนเลยจากเพจ bangkokbusclub.com ค่ะ ชุมชนคนรักรถเมล์มีการโพสต์ข้อความเอาไว้นะคะว่าเรื่องผ่านมาสัปดาห์หนึ่งแล้ว แต่ Official ยังซุกพรม แล้วก็ติดแฮชแท็กว่าคนขับรถเมล์ติดโควิด จากนั้นก็มีการระบุข้อความเพิ่มเติมนะคะว่าในส่วนของพนักงานที่ติดเชื้อมีการตรวจพบตั้งแต่ 4 เมษายน แล้วก็อยู่ในการรักษาของแพทย์ แต่น่าเสียดายที่ไม่มีการประกาศให้ผู้โดยสารได้รับรู้อย่างเป็นทางการ แล้วก็ทิ้งท้ายไม่ห่วงคนที่ติดไวรัสบ้างหรือล่าสุดค่ะ ทางด้านของผอ.องค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพหรือว่าขสมก.นะคะ นายสุรชัยเอี่ยมวชิรสกุลค่ะบอกว่าเมื่อคืนนี้ได้รับแจ้งว่าพนักงานขับรถของขสมก.เสียชีวิตหลังพบป่วยติด Covid-19 โดยพนักงานขับรถคนดังกล่าวนะคะ เพิ่งจะพ้นโทษออกจากเรือนจำเพราะว่าศาลยกฟ้องแล้วก็กลับมาปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งคนขับรถเมล์สาย 140 เส้นทางแสมดำอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเมื่อวันที่ 23 มีนาคมที่ผ่านมา จนกระทั่งค่ะ 3 เมษายนมีอาการคือไข้ขึ้นสูง ก็เลยเข้าตรวจหาเชื้อ Covid-19 วันที่ 4 เมษายนผลออกเลยนะคะว่าติดจริงค่ะในขณะที่ขสมก.ได้ตรวจสอบข้อมูลย้อนหลังก็พบว่ามีพนักงานปฏิบัติงานที่สัมผัสใกล้ชิดกับพนักงานขับรถดังกล่าว 18 คน ก็เลยให้ไปตรวจคัดกรองเชื้อเบื้องต้น ผลออกมาเป็นลบ แต่ก็สั่งให้หยุดงานกักตัวดูอาการ 14 วัน จะครบกำหนด 19 เมษายนนี้จากการตรวจสอบข้อมูลนะคะพบว่าพนักงานคนดังกล่าวเป็นพนักงานหญิง ปฏิบัติหน้าที่ขับรถเมล์สาย 140 กะเช้า ตั้งแต่ 24 มีนาคมถึง 1 เมษายน ขับรถหมายเลข 5-90019 คำว่ากะเช้าเนี่ยก็หมายถึง 7 โมงถึง 10 โมงเช้านะคะ 7 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกาแล้วก็ตรวจพบว่ามีไข้อ่อนเพลียหายใจลำบาก หลังจากตรวจพบค่ะว่าติด Covid-19 ก็เข้าไปรับการรักษาที่โรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้า ผู้สื่อข่าวช่องวัน 31 ค่ะ คุณอนุศักดิ์ภูมิเทศ ลงพื้นที่อู่จอดรถสาย 140 นะคะ ก็พบว่ามีการฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อไปแล้ว โดยนายสถาพรเพชรกองผอ.เขตการเดินที่ 5 บอกว่าผู้ที่เสียชีวิตเนี่ยคือนางการมณีสิริแตงอายุ 52 ปี มีโรคประจำตัวคือเบาหวานและความดันหลังจากพนักงานเสียชีวิตทางเขตเพิ่มมาตรการเข้มข้นค่ะ หากพนักงานคนไหนมีไข้สูงไม่ให้เข้าทำงาน ทุกคนต้องใส่หน้ากากอนามัยและต้องเว้นระยะห่าง ห้ามนั่งใกล้ชิดกัน ส่วนรถเมล์ทุกคันก็ได้ล้างทำความสะอาด เช็ดพื้นผิวสัมผัสด้วยแอลกอฮอล์แล้วก็ล้างผ่านม่าน ล้างช่องแอร์ล้างทุกอย่างเลยนะคะ เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของ Covid-19 ส่วนไทม์ไลน์ของผู้ตายเนี่ย คือทางผอ.ก็บอกว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับต้นสังกัดก็ยืนยันว่าที่เขตการเดินรถที่ 5 ไม่มีการแพร่ระบาดของไวรัสประชาชนสามารถใช้บริการได้เหมือนเดิมค่ะ
ล้างมือแล้วก็ห่างกันแล้วเนี่ยเราก็จะสลับกันหยุดนะครับเนื่องจากว่าเราเดินรถ 70% วันนี้ใครหยุดวันนี้พรุ่งนี้ก็หยุดต่อไปเพื่อหมุนเวียนกันมาทำงานแล้วไม่ให้แออัดกันมากนะครับดูจากไทม์ไลน์แล้วก็ต้องขอโทษด้วยนะครับว่าเราตรวจสอบดูแล้วว่าเป็นประวัติการติดมาจากเรื่องส่วนตัวนะครับไม่ได้มีการแพร่เชื้อหรือติดจากเขตรถที่5เนี่ยครับขอยืนยันนะครับว่าในพื้นที่เขตรถที่5เนี่ยปลอดภัยจากเชื้อโควิดครับ
ส่วนคุณศักดิ์สยามชิดชอบนะคะรัฐมนตรีคมนาคมค่ะก็เลยสั่งให้ผอ.ขสมก.เนี่ยตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วนะคะว่าผู้ป่วยเนี่ยรับเข้าตรวจวันไหนแจ้งผลตรวจให้ขสมก.ทราบอะไรยังไงนะคะคือจะได้รู้ค่ะว่าตกลงแล้วเนี่ยจงใจปกปิดข้อมูลหรือเปล่าค่ะ
ครับ แหม
โอ้สายนี้ก็สายติดแอร์นะ
ติดแอร์
มาจากพระราม 2อ่ะใช่ไหม
มาจากพระรามสองแถวบ้านผมเลยฮะแสมดำ
ใช่ไหมผ่านเซ็นทรัลพระราม 2 โรงพยาบาลบางมดขึ้นทางด่วนลงมา
เราวิ่งยาว เซ็นทรัลพระรามสอง ใช่ฮะ ขึ้นทางด่วนแล้วมาลงอนุสาวรีย์ชัยประตูน้ำอีก
เข้าประตูน้ำก่อนใช่ไหมแล้วค่อยไปจบที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ
ใช่ฮะ ใช่ ต้องบอกว่าสายนี้นี่สายขึ้นเยอะโดยเฉพาะสายขากลับนะตอนเย็นๆเนี่ยคนออกันตรงประตูน้ำตรงสามแยกเข้าชิดลม
อ๋อ คนออกเมือง
คนออกเมืองกลับบ้านกันเยอะจริงๆนะฮะยังไงเป็นกำลังใจให้กันแล้วกันนะครับ
ค่ะ